คนต้องเจอไหมคะ
ใช่
เวลาไปเล่นคอนเสิร์ตเล่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
แก้สถานการณ์กันไปอะไรอย่างเงี้ยอย่างก่อนหน้านี้ที่มีตีกันก็เห็นของพี่ปูพงศิษฐ์นะรอบนั้น
ใช่
อืมอะไรอย่างเงี้ย
เบรกก่อนนะฮะเดี๋ยวกลับมา หมอจ๋ารอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวไป
หมอจ๋าฮะ
หมอนั่งรอดูอยู่
อ๋อ
หมอจ๋านะ
ชาหมักคอมบูชาบิทเก้นดื่มกับอะไรก็อร่อย มีโปรไบโอติกที่มีชีวิตด้วยนะชาหมักบิทเก้นเปรี้ยวหน่อย
อืมอร่อยใช่เลย
คิดถึงโปรไบโอติกคิดถึงบิทเก้น
สาวเก่งแล้วผมล่ะเก่งเหมือนกันไหม ต้อง Rejoice ที่เก่งไม่แพ้กัน Rejoice สามคุณค่าในหนึ่งผสานคุณค่าแชมพูเซรั่มและน้ำหอมให้ผมนุ่มลื่นหอมยาวนานช่วยฟื้นบำรุง Rejoice ทรี in วัน
อร่อยคู่ทุกมือที่บ้านกับโค้กไม่มีน้ำตาล
กาลครั้งหนึ่งนางฟ้าเสกชุดราตรีให้นางซิน
ซินหนูมีเวลาถึงเที่ยง
ไม่แซ่บอ่ะ
แต่ถ้ามี Shopee ล่ะ ก็จบดีเพราะที่ Shopee เลือกได้เยอะสามสามลดใหญ่ต้นปีสามมีนาคมนี้ส่งฟรีต้อง
ฉันเล่นบทแอคชั่นมากว่า สามสิบ ปีแล้ว และจะเล่นต่อไป ฉันดื่มนมแอนลีนที่มีคอลลาเจน แคลเซียมสูง โปรตีน และสารอาหารที่มีประโยชน์ ใส่ใจตัวเองและทำสิ่งที่รัก แอนลีน
ใช้ชีวิตไปด้วยกันกับรถครอบครัวเจ็ดที่นั่ง Toyota Veloz สัมผัสและทดลองขับวันนี้ที่โชว์รูมทั่วประเทศ
ผู้โดยสารอย่าลืมรัดเข็มขัด
ใครๆก็พร้อมบิน แอร์เอเชียก็พร้อมมากเหมือนกัน ที่จะได้ดูแลและใส่ใจทุกคนทุกการเดินทาง ใส่ใจมากกว่าที่เห็น
เฮ้ยหน้าโทรมมาก โห หน้า glow ไม่ไหว
โอเลโรสคอมเพล็กซ์ช่วยฟื้นบำรุงผิวที่ดูเหนื่อยล้าให้ดูมีชีวิตชีวาผิวดู glow อมชมพู rosy โอเลโรสคอมเพล็กซ์
วันนี้แอนทำทุกอย่างที่อยากทำ แอนดื่มแบรนด์รังนกแท้คุณภาพดีที่มีนานะทุกวัน ดื่มแบรนด์รังนกแท้และสนุกกับการใช้ชีวิตในทุกวัน
ใหม่ไดกิน Max Inverter เย็นไวภายในหนึ่งนาที เย็นไวมาก เย็นแบบเต็ม max ไม่ต้องกลัวจิ้งจกไม่กวนใจ ทนมาก ใหม่ไดกิน Max Inverter เย็นเร็วเต็ม max ไดกิน
ลูกแฝดของชมชอบต่างกัน แต่ต้องการโภชนาการที่ดีเหมือนเหมือนกัน ชมเลือก Enfagrow Gentle Care ให้ยุที่มี พี เอช พี มีโปรตีนนมที่ผ่านการย่อยบางส่วน และ Enfagrow A plus ให้พี่สาย ชมเลือกสิ่งที่ชมว่าใช่
ใหม่ Enfagrow A plus Gentle Care
กินอะไรดี
ต้องกินอะไรดีๆ
นี่เลยครั้งแรกของ ซี พี Feed It ไส้กรอกและโบโลน่าโปรตีนสูง ไขมันทั้งหมดลดลง
ชีวิตแบบไหนก็เลือก ซี พี Feed It
เบเบ้เลือก ซี พี Feed It ใช้เทพไทยมาหลายปี พูดได้เต็มปากเลยค่ะ ว่าเทพไทยช่วยดูแลสุขภาพเหงือกและป้องกันฟันผุได้ดี ช่วยลดคราบฟันและช่วยลดกลิ่นปากด้วยค่ะ ที่สำคัญใช้นิดเดียวปากสะอาดมาก
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
รักเดียวใจเดียว เทพไทยค่ะ Lazada เซลใหญ่จัดเต็ม สิบเอ็ด วัน จัดดีลลดแรงสูงสุด หก ต่อ แถมส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำ
สามถึงสามมีนาคมนี้ไปช็อปเลย
สูตรใหม่มาแล้ว Baby Love Day Night Pants ปรับสูตรเก่งขึ้น เพิ่มการซึมซับถึง เก้า ชั่วโมง โดย Super Miracle Gel พร้อมขอบขาล็อก สอง ชั้น สูตรใหม่เก่งกว่าเดิม ป้องกันรั่วซึมดีกว่าเดิม เพิ่มคุณภาพคุ้มเกินราคา
คำนี้เลย corn cheese อร่อยจากชีสเน้นๆ ทำจากข้าวญี่ปุ่น อบไม่ทอดโดโซะกรอบอร่อยโดโซรส corn cheese
You in my lane, you in my way. You cross that line, it ain't your day. I need my spot. Get out my way. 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 I need my space.
สนับสนุนโดยเกลือบริโภคเสริมไอโอดีนตราปรุงทิพย์ ปุ๋ยตรามงกุฎสูตร สิบแปด แปด แปด พลังสองลองแล้วจะติดใจ
ไปค่ะ อ่ะมาเรื่อง ดีกว่าถึงแม้ว่าอากาศจะร้อนแต่ถ้าเรามีเสื้อผ้าหอมๆรับรองว่ายิ้มได้ยิ้มออกสดชื่นแน่นอนนะคะ
นะครับนี่เป็นครั้งแรกเลยนะฮะสำหรับไฮยีนพาความหอมสดชื่นสุดพิเศษเนี่ยมาให้กับคุณเป็นความหอมสดชื่นแบบใหม่จากสวนดอกไม้ริมทะเลเมดิเตอร์เรเนียนน้อง กับ เรียกเรียกว่าใหม่ไฮยีนเนี่ยนะฮะ Expert Care Ocean Bloom ปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นพิเศษเลยจริงๆ
ใช่ เป็นเคล็ดลับความหอมแบบยาวนานนะคะ เพราะว่าเขามีนวัตกรรม ทรี ดี Life Nature ค่ะ สกัดความหอมจากเซรั่มเข้มข้นธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และเขาสกัดในช่วงเวลาที่หอมที่สุดด้วย เพื่อที่ผ้าของเราเนี่ยจะได้หอมฟินนานเหมือนไปเดินเล่นริมทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะคะ และที่สำคัญคือย่อยสลายได้ดีตามธรรมชาติถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย เรียกว่าดีต่อเราดีต่อใจและดีต่อโลกด้วยนะคะ
อุ้ยตายนี่นี่จ้ะ
ไหนขอดมขอดม
มันหอมแบบสดชื่นหอมแบบสะอาดสะอาดนะลูกหอมแบบสดชื่นสะอาดสะอาด
ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนใช่ไหมคะ เออ เออจริงจริงจริงใช่
จริงๆ เฮ้ยมันจะแตกต่างอันอันอื่นมันอาจจะแบบหอมแบบว่าเป็นน้ำหอมแต่อันเนี้ยคือความสดชื่นความหอมมันมีมาจริงๆ
เออมัน อืม ใช
แล้ววันนี้คุณหาซื้อได้แล้วนะฮะ
่
ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำโลตัสบิ๊กซีแมคโครท็อปหรือสั่งซื้อทางช้อปปี้ลาซาด้าจะหอมฟินแค่ไหนอยากให้คุณไปลองตัวมาดามเองว่าเฮ้ย มันหอมเย็นๆ
คือคน
หอมสดชื่นสดชื่นอ่ะ
คนที่ชอบกลิ่นหอมๆแบบสไตล์ ocean นะคะจะจะนึกภาพออกคือมิ้นไม่รู้จะอธิบายว่าเป็นคำพูดยังไงดีกับกลิ่นนี้นะแต่ว่ามันมีความสดชื่นของทะเลใช่ไหมความ
อืม จริง
ocean อะแต่มันก็จะมีกลิ่นหอมหวานๆของดอกไม้นิดนึงด้วยอะ
แน่นอนครับใหม่นะฮะสำหรับไฮยีน Expert Care Ocean Bloom ปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นพิเศษเหมือนกับคุณได้กลิ่นริมทะเลเมดิเตอร์เรเนียนโอ้โห
อืม เออไม่ต้องซื้อตั๋วค่ะซื้อไทยีนพอ
เนาะไปหาซื้อกันนะคะอยากให้ลองกันเนาะพรุ่งนี้เจอกันใหม่ขอให้ร่ำขอให้รวย
เออ ใช่แล้ว
พรุ่งนี้หนึ่งมีนา
ใครจะถูกหวยขอให้ลุ้น
ทะ ทะเบียนอะไรนะคะ ทะเบียนอะไรนะ
สรุปก็คือห้าเจ็ดห้าเก้าค่ะ
ห้าเจ็ดห้าเก้า
ห้าเจ็ดห้าเก้าว่าจะชอบชอบห้าเก้าเจ็ดเจ็ดห้าเก้าเดี๋ยวฉันซื้อก่อน
เอออ่ะไป
เนาะ
<laughs>
ใครจะถูกหวยขอให้รวยขอให้รวยไปแล้วสวัสดีฮะ
ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยเบลซิตเกิร์ดยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนและลดกรดในกระเพาะอาหารชนิดน้ำอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา นิสิตเซรั่มงานวิจัยเกลือฮิมาลายันหน้านุ่มดูใสใครๆก็ทัก กลิ่นหอมเกินห้ามใจแป้งเย็นเภสัช ผลิตภัณฑ์ซักผ้าเอเซนต์ Organic Olive Oil หอมผ่านการทดสอบการระคายเคือง
แม่เด็กแปดเดือนขอเปิดใจครั้งสุดท้ายยืนยันโยนลูกทิ้งน้ำจริงพร้อมขอโอกาสสังคมเริ่มต้นชีวิตใหม่ส่วนเรื่องคดีให้ไปถามตำรวจ
แฉมารพระเหลืองพาสีกาเข้ารีสอร์ทนานห้าปีสาวขอเลิกกลับไม่ยอม